4 ท่าโยคะนั่งที่จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้คุณระหว่างที่คุณทำงาน โยคะbalance กับครูดาด้านามัสเตค่ะ มันจะดีกว่าไหมที่มีท่าโยคะง่ายๆ สามารถที่จะบริหารได้ในที่ทำงานโดยเราใช้ในท่านั่งค่ะ เราจะคลายกล้ามเนื้อที่สะโพกที่หลัง แล้วก็ผ่อนคลายในระบบท้องของเราค่ะ ผ่อนคลายไปที่คอบ่าไหล่ด้วยเช่นเดียวกัน ได้เวลาแล้วมายืดกันเลยค่ะ นั่งสบายๆบนเก้าอี้ อันนี้เก้าอี้ไม่มีพนักพิงนะ ลองปรับตามสภาพของเก้าอี้ของเราค่ะ คราวนี้พอเรานั่งสบายแล้วเนี่ย เท้าของเราค่ะ กว้างเท่ากับสะโพก พอเราเปิดเท้ากว้างเท่ากับสะโพก ยืดหลังตรงเสร็จเรียบร้อย วางมือบนหัวเข่าค่ะ วางมือแขนตรงนะ ขอพาพับตัว3ลมหายใจก่อน สูดลมหายใจเข้า หายใจออกงอศอกพับตัวพาหน้าอกลงหาต้นขา ได้แค่ไหนแค่นั้นหายใจเข้ายืดตัวเองขึ้นมา ออกพับตัวลงไปขอให้มากกว่าเดิม และหายใจเข้ายืดตัวขึ้นมา และออกพับตัวเองลงไปค่ะ สูดลมหายใจเข้าพาตัวกลับขึ้นมาเยี่ยมมาก คราวนี้พาขาข้างขวามาทับขาซ้าย วางให้เป็นเลข4 พอวางเป็นเลข4ปุ๊บเนี่ย ยืดอกค่ะ มือจับไปที่หน้าแข้ง จับไปที่หัวเข่าได้เลยนะ เราจะพาหน้าอกลงไปหา หน้าแข้ง พาไปหาน่องของเราขอซ้อม3ชุด สูดลมหายใจเข้า ออกพับตัวลงมา หลังตรงๆนะ หายใจเข้ายืด ออกพับตัวลงมา หายใจเข้ายืด และออกพับตัวลงไปจ้ะ สูดลมหายใจเข้าพาตัวกลับขึ้นมา เมื่อสักครู่ซ้อมคราวนี้เอาจริง เดี๋ยวเบี่ยงให้เห็นชัดนะว่าหลังเราตรงๆ เอาจริงเราจะค้างท่ากัน5ลม ใครมีเวลาสามารถค้าง8ลมหรือ10ลมได้เลย สูดลมหายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกพับตัวเองลงไป วางศอกได้นะ วางศอกบนขาตัวเอง แล้วก็ยืดหลังให้ตรงให้หน้าอกลงหาต้นขาให้ได้มากที่สุด ใครวางศอกไม่สะดวกก็ไม่ต้องวางนะคะ จับสบายๆ งอลำตัวลง พับลำตัวลงไปแบบสบายๆ รับรู้ไปที่กล้ามเนื้อสะโพก เราค้างท่ากันอยู่ตรงนี้ 5 ลมหายใจ หายใจเข้าให้ลึกและออกให้ยาว ใบหน้าเงยมองไว้ได้ ยื่นคางออกไปได้ เพราะว่าการยื่นคางจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อหน้าอกยืดท้องเราไปด้วย และยืดกระดูกสันหลังเราไปด้วย เอาละจะพาขึ้นและสูดลมหายใจเข้าพาตัวเองขึ้นมา แล้วหายใจออกผ่อนคลายเยี่ยมมาก เปลี่ยนข้างเลยจ้า ขาซ้ายมาจ้า ขอซ้อมก่อน 3 ชุดยืดอกหายใจเข้า ออกพับตัวลง เข้ายืดขึ้น ออกพับตัว เข้ายืดขึ้น และออกพับตัว หายใจเข้ายืดขึ้นมา คราวนี้จะพาค้างท่า แล้วหายใจออกพับตัวเองลงไป ไปให้มากขึ้นกว่าเดิม ให้อกไปติดน่องได้มากที่สุดเลย ปล่อยมือสบายๆ วางข้างลำตัวได้หมดเลย หรือวางบนหน้าแข้ง วางบนต้นขา แล้วก็อยู่กับลมหายใจ ลองหายใจเข้าแบบช้า แล้วหายใจออกช้าเช่นเดียวกันค่ะ เราค้างกัน 5 ลมขออีก 3 ลมหายใจนะ 3 รับรู้ไปที่สะโพกฝั่งซ้ายที่เขาคลาย ใครจะลองกดต้นขาฝั่งซ้าย ลงไปดูได้นะคะ แล้วจะรับรู้ไปที่กล้ามเนื้อ ขออีก 1 ลมสูดลมหายใจเข้า และหายใจออกเยี่ยม สูดลมหายใจเข้ายืดตัวเองขึ้นมาจ้ะ ปล่อยเท้าสบายๆ คราวนี้มือทั้งสองข้าง ไปจับที่ขอบเก้าอี้ด้านหลังนะ เราก็นั่งให้เต็มเหมือนเดิมแบบนี้แหละ เราจับขอบเก้าอี้ เอาละขอซ้อมก่อน หน้าก้มลงคางเกือบชิดอกได้ ยืดดันอกออกมา แล้วเก็บกลับขึ้นไป ดันอกกลับขึ้นมา แล้วเก็บไป ดันอกออกไป ไม่ใช่ดันอกกลับ ดันอกออกไป แล้วกลับขึ้นมา เราซ้อม3 คราวนี้เราจะพาค้างท่าขอ5ลม สูดลมหายใจเข้ายืดอก ยืดอกแล้วหน้ามองตรงค่ะ มองไปที่มุมห้อง มองไปแบบสบายๆ แอนอกมือเกาะดึงเก้าอี้ไว้ แล้วอยู่กับลมหายใจ 5 4 3 2 โอ้โห คลายไปถึงบ่าไหล่เลยนะ และ 1 เยี่ยม ค่อยๆลดตัวเองมาจ้ะ โห สบายอ่ะ นี่ไม่ได้นั่งทำงานกับเขาด้วยนะ ยังสบายขนาดนี้ คราวนี้จะพาบิดจากมือซ้ายมาวางที่หัวเข่าขวา โดยการวางแบบพาหลังมือวาง พาหลังมือวางมือขวาไปด้านหลัง ไปด้านหลังอ้อมไปเรื่อยเลยจนไปถึงขอบ ไปที่สะโพกฝั่งซ้ายได้เลย สูดลมหายใจเข้า หายใจออกบิดตัว มองข้ามหัวไหล่ขวา มองข้ามไปนะ เอาละ คราวนี้พอเราบิดเสร็จ เราจะลดคอ ลดหูฝั่งซ้าย ลงไปหา หัวเข่าขวา สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเอียงค่ะ เอียงลงไปเลย เอียงคอลงไป 5 ใครตึงเกินไปขึ้นมานะ 4 3 2 1 เยี่ยม ยืดเก็บคอกลับคืนมาที่เดิม แล้วพามือขวามาจ้า โอ้โห สบายอ่ะ สะบัดเล็กน้อย เอาละเปลี่ยนด้าน ต้องหมุน เปลี่ยนด้านเสร็จมือข้างขวามา มือขวาหลังมือนะ ไปวางที่หัวเข่าฝั่งซ้าย มือซ้ายเดินไปจ้ะ เดินหลังไปจนถึงสะโพก ยืดอกสูดลมหายใจเข้า หายใจออกหันหน้าไป มองข้ามหัวไหล่ซ้าย จัดระเบียบตรงนี้กันก่อน พอเรามองข้ามหัวไหล่ซ้ายเสร็จ เราค่อยๆเอียงศีรษะ พาหูขวาลงไป เอียงลงไปหาเข่าซ้าย แล้วอยู่กับลมหายใจรับรู้ไปที่แขนฝั่งซ้ายไหล่ฝั่งซ้ายกำลังคลาย และเราบิดตัวไปด้วย 5 4 3 2 1 เยี่ยม พาตัวเองกลับคืนมา ว้าว จัดให้ทั้งบิดและเอียงอยู่ในท่าเดียวกัน เอาละ จบปิดท้าย คนที่ใช้มือเยอะๆ ฝ่ามือทั้งสองข้างของเราอะ วางที่ต้นขา ปลายนิ้ว วางที่ต้นขา หันหลังมือใส่หน้าท้องตัวเอง แล้วค่อยๆ กดมือลงไป ค่อยๆกดมือลงไป ทิ้งน้ำหนักไปจ้ะ ทิ้งน้ำหนัก แล้วประมาณว่าแอนอกกระดกก้นนะ ทิ้งน้ำหนักลงไปแล้วค้างท่าตรงนี้ มันจะเป็นการยืดเส้นหัวใจกับยืดเส้นปอดของเรานะ 5 แอนอกกระดกก้นไว้ 4 3 2 1 เยี่ยมมาก ยืดตัวเองขึ้นมาจ้า ผ่อนคลายหงายฝ่ามือสะบัดเล็กน้อย ให้เลือดลมเดิน ขอบคุณสิ่งดีๆที่สร้างขึ้นมาค่ะ ขอบคุณที่เราดูแลตัวเอง และขอบคุณที่แบ่งปันเวลามานั่งยืดไปด้วยกัน สามารถใช้ท่านี้ทำได้บ่อยๆเลยนะคะ สักประมาณ 2 ชั่วโมงทำครั้งหนึ่ง กำลังดีเป็นการให้รางวัลกับร่างกายของเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นามัสเตค่ะ